ดี สวัสดี ฮิฮิ ฮิ ว้าว ตอนนี้ก็อยู่กับเกมอะไรไม่รู้เว้ย จำเป็นเทเลทับบี้นะ Slendytubbies เทเลทับบี้ที่ดูในวัยเด็กนี่แหละ แต่ความสุขในวัยเด็กคุณจะหายไปเมื่อมาเล่นเกมนี้นะ อย่าไปเล่นหลายคนด้วย สงสัยต้องได้ชวนเพื่อนมาเล่นสักวันหนึ่งแหละ อ่ะเราเริ่มกันเลยไหม เอาอะไรดี เอากลางวันไหม หรือว่าตอนนี้ อะไรวะ ตะวันโพเพมันก็กลางคืนนะ กลางคืนดูน่ากลัวไปนี่ เอากลางวันแม่งเลย ไปซับซับนะ อัลโหลเด้อ รอเด้อ มาแล้วอุ้ยกลางวันแม่งยังหลอนเลยสัตว์ มันให้เราทำอะไรนะ เดี๋ยว เนี่ย ให้หาอะไร คัสตาร์ดนะ อยู่กลางป่ากลางเขา โอ้โฆษณาคุยเอ้ย ไอ้เหี้ยโฆษณาแม่งบังอ่ะ โอ้แล้วเสียงแม่งอย่างหลอนเลยเว้ย แฮ่ไม่เป็นเด็กน้อยไรเลี้ยงซะ มีไหนวะ อุ้ยแล้วแมปอย่างหลอนเลยเว้ย มา มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนวะเราอย่าไปกลัวเว้ย เมื่อสมองเราสั่งการให้กลัวเราก็จะไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง ให้อยู่ โอ้ทำไมหนืด อ่ะมีไหนวะ กูยังไม่เจอสักอันเลยเนี่ย มึงอย่าเพิ่งมานะกูยังไม่ได้เก็บสักอันเลยนะ โอ้แล้วเสียงแม่งโคตรหลอนเลยสัตว์ มึงอย่านะ วายเอ้ยมีไหนเนี่ย เว้ยนะ แล้วใครเอามาวางไว้ในป่าปะ เฮ้ย เฮ้ย กูเจอแล้ว เหลืออีก9อันเว้ย ตั้ง9อันนะ กูเพิ่งได้อันแรกเองเว้ย มีไหนวะ โอ้กูหามานานแล้วนะ อย่าทำให้โมโห อะไรอะ อะไร โอ้ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลยเว้ย เป็นเด็กน้อยไรเรื่องจ้า แล้วกูทำไมต้องมาคัพเค้กวะทำไมต้องเป็นผีเทเลทับบี้เลย ไม่ใช่คัพเค้กคัสตาร์ดอุ้ยไอ้เหี้ย <laughs> acting กูว่ามันใกล้แล้วเว้ย acting กูคุยเลยไอ้สัตว์ acting acting เลย เกมแม่งไม่ภาพไม่เห็นสวยเลย ไม่น่ากลัวหรอกเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหลืออีก8อันเว้ย มึงอย่าพามาอยู่ข้างหลังกูวะ อีก8แมปมึงอย่างกว้างเลยไอ้สัตว์ อุ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย7ถึงต้องฆ่ากันตายถึงต้องฆ่าตัวตายเลยอ่ะ คัตตาร์ดเนี่ยนะ อ๋อคือซาดิสแท้ มีไหนวะเหลือ7อันครับ เกมเร็วนะเกมเร็วนะ บูบ้าน นี่มันบ้าน เข้าไปเลยไหม เข้าทางไหนวะ ไม่มีทางเข้าอ่ะ อ๋อเจอละ อู้ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ ถึงกับฆ่ากันตายเลยอ่ะ กระตาด6เหลืออีก6อันนะฮะ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยไอ้สัตว์ easy เหลืออีก6อันแล้ว easy ที่เดิมอ่ะ ที่เดิมอ่ะ หมดเวลาแล้วสิหมดเวลาแล้วสิ มีไหนวะ แล้วแมปอย่างกว้างเลยเว้ย มีไหนว่าผีกูยังไม่เห็นสักตัวเลย หรือว่าที่มัดคอตายนั่นเหรอผี ว้าว นี่ เทเลทับบี้โง่ๆเว้ยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกเว้ย ดูแถวแถวริมริมไหม มีไหนวะ โอ้อุ้ยไอ้เหี้ย มันใกล้แล้ว เป็นสัญญาณเตือนไง acting นะ acting โอ้ยเอ้ยไปไหนอะ แหมมันเป็นแค่เกม jump scare เป็นบางครั้งเว้ย มีไหนผีฮะมีไหน สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีคุณผีกูมาที่เดิมอีกแล้ว สวัสดีคุณผีครับสวัสดีครับ มีไหนก็กรุณาออกมาให้เห็นด้วยเนาะ คือ จะแบ่งส่วนบุญกุศลให้นะไปเกิดเป็นการ์ตูนให้เด็กๆได้ดูอีกครั้งนะ หรืออันนี้ก็จะเป็นการหมดเวลาจริงๆของเขานะ อุ้ยไอ้สัตว์ มันใกล้แล้วมันใกล้ละ ไอ้สัตว์เอ้ยแล้ว jump scare ทีๆด้วย มิไหนวะไอ้สัตว์กูได้4 อันเอง แล้วทำไมต้องคัดแตดมาไว้กลางป่าวะทำไมวะ มา ก็ไม่เห็นน่ากลัวเลย ไอ้ย่าลอยได้เว้ย เอาละ เว้ยเหงียวนะ กลับมาที่บ้านให้ขึ้นหลังคาด้วยเว้ย โอ้โหเฮ้ย ตกใจไอ้สัตว์ตกใจ acting นะ acting ผีกูยังไม่เห็นเลยนะ ผีโง่เอ้ยมึงออกมาดิ กูอยากเห็น เอาจัดนกบ้านกูร้อง ที่กูเมาจัดอ่ะอยู่เป็นประจำอ่ะ แล้วกูก็ยังยาม มึงหลอนไปเนี่ยไอ้ผี ไอ้ควาย เราต้องด่ามันครับ มันถึงจะออกมานะ มีไหนวะ กูหาคัตแต่จะไม่เจอเลย เฮ้ยเมื่อกี้ใช่ป่ะวะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ โอ้ยเหี้ยขนกูลุกเฉยเลย ป้ายอะป้าย ป้ายไอสัตว์ป้ายไม่ใช่ป้ายเว้ยดอกไอ้ดอกบัวน่ะ ที่ประกาศเนี่ยหมดเวลาแล้วสิแน่ไอ้ควาย เฮ้ยเฮ้ยกรีดไอ้สัตว์กรีด โอ้ โง่ไอ้สัตว์ร้องไอ้สัตว์ร้องไอ้เหี้ยมเป็นตัวเลยเป็นตัวเลย ปลอดภัยแล้วนะ acting ไง acting เดี๋ยวพุ่งมาแดกกูนี่ชิบหายนะ ไม่ไหนวะกูเจอสถานที่ใหม่แม่งไม่มีคัตตาเลยเว้ย Hello my friend. Hello กาตาเค้ก Hello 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 หรือเมื่อกี้เราเป็นการประกาศบอกมันวะตรงลำโพงอะไรเงี้ย ใช่ไหม อ๋อต้องเข้าจุดนี้เหรอถึงจะเจอผี มีไหนเนี่ย โอ้แล้วกระต่ายแม่งก็อ่านอย่างเล็กเลยไอ้เหี้ย กูหัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ มีไหนเนี่ยไอสัตว์กูหามนานแล้วเนี่ย โอ้ย Hello Cupcake. Hello my friend Cupcake ไหม Hello my Cupcake.
เฮ้ย เหลืออีก5เว้ย เหลืออีก5เว้ย ทอ นานๆเจอดี มึงเอาใส่ในแมปปะเนี่ย GM โอ้โห มาครับ ใกล้จะเข้าสู่ความสำเร็จละ มีไหนวะ โอ้ยเอ้ยหาโคตรยากเลย เป็นเด็กน้อยไร้เดียงสา หมดเวลาสนุกแล้วสิ อุ้ยเอ้ยสัตว์มันใกล้แล้ว มันอยู่ข้างหลังกูใช่ไหม มันไหนวะ มันคือภาพเตี่ยเลยนะ jump scare มาแวบแวบเนี่ย นะครับหากันยาวๆไปนะ ทะเลเหรอ ทะเลทรายเหรอ โอ้ยเหี้ยใครจะไปหาเจอไว้สัตว์ได้พ่อมึงเลยนะ เอาติดกูติด มีไหนเนี่ยโอ้ย นะคือศูนย์แล้ว โมโหแล้วนะ นี่แหละกูว่าอยู่แถวนี้แหละอุ้ยศพเฮ้ยศพได้เก็บดีควายเอ้ย นี่ ได้เหลืออีก4 อันเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกรีดไอสัตว์มันร้องมันร้อง <laughs> ร้องไอสัตว์ร้อง มันร้องมันอยู่หลังกูมันอยู่หลังกู ร้องไอสัตว์ ตกลงมีตัวเดียวเนาะเออไม่น่าละทำไมถึงเจอช้าเว้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ควาย ต่อยแม่งเลยสัตว์ แล้วทำไมตอนกลางวันไม่มีพระอาทิตย์ เอากูติด ไหนวะ ไอ้ควาย GA มึงเอาใส่มาในแมปปะเนี่ย ไอ้ควาย <laughs> เอาไม่แดกอะไรกูเลยอะแตะปุ๊บกูแตกเหรอ แตะปุ๊บกูแตก โอ้ หายากเกิน นะครับ จบคลิปละ นะจบคลิปแล้วนะ นี่เทเลทับบี้มึงเจอกู ได้ มึงเจอกูและคณะผองเพื่อนแน่นอน นะ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ